ไอ้ภูมิธรรม เวชยชัยรักษาการนายก อุ๊งอิ๊งนายกตัวจริง ทักษิณพ่อนายกผู้สั่งการทั้งหมด ผู้บริหารตัวจริง ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดแม่ทัพภาคสอง จะรออีกเมื่อไหร่ รออีกเมื่อไหร่มึงถึงจะยอม ลงมือสักที ทหารมันนี่ขาขาดแล้ว ตายไปสิบห้าขาขาดสี่บาดเจ็บอีกเป็นร้อยบางคนตาบอด บางคน ผ่าสมองอยู่ จะต้องรอจนไอ อเมริกา ขนอาวุธมาให้ เขมร วันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนี้มันจะขนอาวุธมาแล้ว ท่าเรือเรียมจะมาซ้อมรบ ยึดท่าเรียมท่าเรือเรียมเป็น ฐานทัพในการสู้รบแย่งชิงการเป็นมหาอำนาจ กับจีน มันขนอาวุธที่ทันสมัยกว่าไทยเรามาให้เขมร มันฝึกเขมรใช้ทหารเขมรใช้อาวุธเป็น ทหารไทยเราจะตายเป็นหมื่น ท่านยังนิ่งเฉยได้อย่างไร จะต้องรอให้ทหารไทยตายเป็นหมื่นแล้วถึงจะรบหรือยังไง ทำไมไม่เอาให้สุดให้มันจบไปเลย ไอ้ภูมิธรรมเวชยชัยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพ่อมึงตายควยเย็ดแม่ แค่ไอ้ฮุนเซนมันพูดว่า ทหารไทย ยิง ลูกหินใส่ทหารเขมร มึงถึงกับเต้นเลยบอกจะตั้งกรรมการสอบพ่อมึงตายทำไมมึงจะต้องไปเดินตามทางที่ไอ้ฮุนเซนมันโพสต์ มึงก็รู้ว่ามันเป็นสิบแปดมงกุฎมันโกหกมันตอแหลมันหน้าด้านมันจะมาแย่งประเทศเรา ตกลงมึงเป็นนายกของใครไอ้ภูมิธรรม เวชยชัยไอ้สัตว์ วันนี้ทหารขาขาด มึงจะพูดอีกไหมว่า ทหารเราประมาทไม่เดินระมัดระวังมึงไปเดินให้กูดูไอ้ภูมิธรรมไอ้สัตว์ ไปเดินเลยตรงปราสาทตาเมืองทองกับปราสาทตาควาย มึงไปเดินเลยไอ้สัตว์เดินอย่างระมัดระวังด้วยนะไอ้อ้วน ควาย เหี้ย มึงเหี้ยมากๆกูขอประณามมึงเลย ตกลงเนี่ยมึงเป็นนายกของคนไทยหรือว่ามึงเป็นไส้ศึกขายชาติไอ้ภูมิธรรม ไอ้สัตว์ ไปเดินให้กูดูหน่อย